แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเว้ยแชทเขาก็มองเขาก็พี่ก็สั่งเมนูปกติเว้ยแล้วเขาก็ไปรอเขาก็ไปรอตรงหน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาก็ หันมามองพี่อย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มบอก แล้วกูต้องแบบกูเหมือนในหนังอะ มองใครวะ พี่ก็มองแล้วก็พี่ก็มองข้างหลังเขามองใครวะข้างหลังก็ไม่มีใครนี่พี่ก็เอ้าทำไมมองเขามองกูบ่อยจังวะ อ่ะน้องน้องมีอะไรปะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าทำไมพี่หน้าคุ้นจังอะไรอย่างเงี้ย ทำไมพี่หน้าทำไมพี่หน้าคุ้นจังเลยผมเอ้ยหนูเคยเห็นพี่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นใน TikTok หรือเปล่าครับที่พูดคำคมอะครับ
พี่
เขาก็บอกว่า <laughs> เขาก็หัวเราะแล้วเขาก็เขินๆแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วกูก็บอกแล้วพี่ก็ซัดไปหนึ่งคำคมอย่าเรียกผมว่าที่รัก
สวัสดี
ถ้าไม่รักผมเป็นที่เรียกใช่ไหมครับใช่ใช่พี่เปาไหมครับพี่เปา iHAVECPU
แล้วคนนี้ใครเนี้ย สวัสดีพี่เปาสวัสดีครับพี่
เขาบอกใช่ครับใช่ครับเยอะไม่ขยันหรอกครับผมมันมันต้องต้องหาเงินไงนึกออกปะล่ะคนเราอะ
พี่เปาพี่
ฮะ
ไอเมลอนมันบอกว่าจะไปงัดร้านพี่ที่รังสิตอ่ะ
ใช่เหรอเอาดี
เออมันจะไปงัดนะพี่ไม่ใช่ไปเยี่ยมนะ
พี่เปาละร้านร้านรังสิตอยู่ตรงแถวไหนครับพี่
รังสิตอยู่ตรงกู๊ดกู๊ดเยีย
กูเจีย ถามว่าทำไมรู้นี่ไงติดตามไงเขาดูอัปเดตตลอด
เย ส
กูเยอะคือตรงไหนอ่ะ
เจีย
กู๊ดเยียก็ติดบุญถาวรไง
อ๋อเฮ้ยใกล้เลยดิ
ติดบุญ ติดบุญถาวรติดมอกรุงเทพอะนั่นแหละเป็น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 โกดังใหญ่เลยสาขานี้จะเป็นแบบสาขาแบบใหญ่รองจากนครนายกแล้วอะ
อุ้ยเออใกล้เลย
จากโกดังนี่แบบโหสุดอยู่นะพี่ใหญ่จัดอะ
โกดังใหญ่โกดังใหญ่โกดังใหญ่
ใหญ่มากอะ
นี่ครับไปไปปล้นนะ
ก็เฮี้ยแล้วถ้ามึงปล้นก็หลายโอ้เยอะอะ สวัสดีครับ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 ไอเต๋อ
เดี๋ยวผมเผื่อแวะไปแถวนั้นนะไปเข้ารังสิตหน่อยแล้ว
ได้ครับ
เจอเจอนะ
พี่คงไปบ่อยๆอ่ะพี่คงไปบ่อยๆอ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปใช้บริการหน่อยนะครับพี่
ได้เลยครับ
อาจจะอาจจะแวะไปทำธุระที่นู่นหน่อย
ไอ้พวกเหี้ย จะไปไหนเนี่ยไอ้นี่ไอ้หลอดปะเนี่ย
มันมันมีไหมอ่ะ
มีแหละเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันก็มีนี่
มีครับพี่แอด
ผมนี่ไงพูดถึงก็มาเลย
นี่ไงลูก ลูกสี่ป่ะ
เออเลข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 
ลูกสี่ป่ะ
สี่ครับสี่สี่
โอเคครับ ลูกสี่ ผมซื้อการ์ดจอครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเอาจริงๆแล้วต้องแบบขอบ
มีขยัน stream เก็บเงินอย่าแบบยกคอมไปเปลี่ยนซี
ขอบคุณทุกคนด้วย
พี ยู ที่รังสิตเลยดีกว่า
อีเหี้ยยังไม่เปิดไอสัตว์ ที่นี่ เลขสี่ใช่ไหม
ไปกันเลยนะ
ตื้อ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  ตื้อตื้อ ใช่ครับแจกรางวัลครับสุขสันต์วันเกิดครับสุขสันต์วันเกิดครับ วันนี้วันนี้มีน้องคนหนึ่งเฮียกูไปกินข้าวแถว Market Village ใช่ปะแบบแถว Market Village อะ
พี่บาสคนไหนพี่บาส
แล้วแล้วประมาณว่าประมาณว่าเขาก็เป็นผู้หญิงนะเว้ยแชท
พี่บาสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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  แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเว้ย
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ แล้วเขาก็เป็นผู้หญิงเว้ยแชทเขาก็มองเขาก็พี่ก็สั่งเมนูปกติเว้ยแล้วเขาก็ไปรอเขาก็ไปรอตรงหน้าเคาน์เตอร์แล้วเขาก็ หันมามองพี่อย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มบอก แล้วกูต้องแบบกูเหมือนในหนังอะ มองใครวะ พี่ก็มองแล้วก็พี่ก็มองข้างหลังเขามองใครวะข้างหลังก็ไม่มีใครนี่พี่ก็เอ้าทำไมมองเขามองกูบ่อยจังวะ อ่ะน้องน้องมีอะไรปะครับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าทำไมพี่หน้าคุ้นจังอะไรอย่างเงี้ย ทำไมพี่หน้าทำไมพี่หน้าคุ้นจังเลยผมเอ้ยหนูเคยเห็นพี่ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เห็นใน TikTok หรือเปล่าครับที่พูดคำคมอะครับ
พี่
เขาก็บอกว่า <laughs> เขาก็หัวเราะแล้วเขาก็เขินๆแล้วใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วกูก็บอกแล้วพี่ก็ซัดไปหนึ่งคำคมอย่าเรียกผมว่าที่รัก
สวัสดี
ถ้าไม่รักผมเป็นที่เรียกใช่ไหมครับใช่ใช่พี่เปาไหมครับพี่เปา iHAVECPU
แล้วคนที่ใครเนี้ย สวัสดีพี่เปาสวัสดีครับพี่
เขาบอกใช่ครับใช่ครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาเขาเขินจัดเลยเขาเขิน
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงอยู่เลยครับพี่
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเขาเขินเขาเขินเขาเขินจัดเลยเขาบอกใช่ครับ
สตรีมเมื่อวานพี่ไม่ได้ดูแกนะ
สามเอ็ดว่ะดูดิ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บยินดีด้วยครับ
สามเอ็ด
สวัสดี
พี่ชายใหญ
อ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ
ครับสวัสดีค่รับสวัสดีครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไอ้เฮียแป๊บนึงนะแล้วแล้วพอยคือที่มันตลกที่สุดคืออะไรรู้ปะ
ยินดีด้วยครับ
เขาไม่รู้ว่าพี่ขายคอม
ขึ้นโกอยู่ครับพี่
กูบอกว่ารู้ไหมเนี่ยพี่เปาขายคอมไม่ไม่รู้
พี่เปาได้ขึ้นโกอยู่พี่
คุยอยู่
ค่ะนึกว่านึกว่าพูดเป็นแต่คำคมไอ้เฮีย
แกจะเอาอีกที่หนึ่ง
โอเคคุยธุระอยู่ไปไปไป
อ้าวไอ้เฮียเขาไม่รู้ว่าเป็นกูเป็น I have ไอ้สัตว์เขาเขาเขานึกว่าเขาเขาคิดว่าเป็นผู้ชายที่พูดแต่คำคมกูกูแบบโอ้โหโอเคแฟนพี่บอกไม่เป็นไรเธออย่างน้อยเธอก็แมส <laughs> เขาไม่รู้ว่าพี่คือ iHAVECPU อีสัตว์เด็กเสิร์ฟกูเคยกูพี่ก็เคยเจอครั้งหนึ่งเขาบอกว่าพี่เป็นดีเจไอ้เฮียดีเจที่พูดแต่คำคมเพราะเขาบอกว่าเขาเห็นไมค์ก็ไม่เห็นคอมนี่ครับเพราะผมเห็นไมค์แต่ผมเห็นไมค์กับพี่พูดอย่างเดียวผมไม่เห็นคอมผมไม่รู้ว่าพี่ขายคอมพี่นึกว่าผมผมรู้ว่าพี่เป็นดีเจช่องอะไรสักอย่างไอ้เย้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็รู้จัก
ยินดีด้วยครั
สวัสดีครับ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 
บ
พี่อยากได้
นี่คุยต่ออีกที่หนึ่งแล้วใช่ไหมผมรู้
ไอเคบ้าง
อะไรนะ
พี่คุยต่ออีกที่หนึ่งแล้วใช่ปะ
อ่ะแล้วเมื่อไหร่จะบวกห้าเนี่ย
อีกที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อยู่ศูนย์พี่ฮัลโหล
อันนี้ที่นี้ที่พี่จะเอาอีกที่หนึ่งภายในปีนี้ใช่ปะ
อ่าล่าสุดไปตีมาเนี่ยกลับมาจากบวก
เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
ผมรู้ละ
สองเหลือเนี่ยเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่เนี้ยเหลือแค่เนี้ย
ธรรมดาเถอะ
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะมึงเป็น
นักธุรกิจ
เห็นเลย
คนมึงคือ
เขามอง
น้อง
ใครอ่ะ
กัน
พี่เปาพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
ขอให้รุ่งเรืองนะครับพี่สาขาใหม่
นะครับ